หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ข้อห้าสิบเก้า ชัดเจน u กำลังสองลบ v กำลังสอง ส่วนด้วยสอง w หารด้วย v บวก u ส่วนสาม w กำลังสองเริ่ม จากสูตรผลต่างกำลังสองที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้ท่อง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ได้หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง ส่วนด้วยสอง w หารเปลี่ยนเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ เพราะฉะนั้นตัวเศษก็จะกลายเป็นสามคูณกับ w ยกกำลังสองคือ w คูณกันสองตัว ส่วนด้วย v บวก u น้องครับ u บวก v กับ v บวก u เนี่ยมีค่าเท่ากันคุณสมบัติการสลับที่การบวก น้องก็ตัดทอนได้เลยครับ เอา v บวก u ตัดทอนกับ u บวก v เอา w ตัดทอนกับ w แล้วเราก็ดูในช้อยนะครับว่ามันตอบลักษณะไหนชัดเจนเลยฮะมีสามคูณ w แล้วคูณกับวงเล็บ u ลบ v แล้วส่วนด้วยสองครับ คำตอบข้อนี้จึงเป็น สาม w คูณด้วย u ลบ v ส่วนด้วยสอง ข้อห้าสิบเก้าครับคำตอบคือช้อยสาม ต่อไปนะครับข้อที่หกสิบหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าผลลัพธ์ของเศษส่วนพหุนามนี้ตรงกับข้อใดไม่ยากนะครับข้อนี้ หนึ่งบวก x กับ x บวกหนึ่งมีค่าเท่ากันนะครับ หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแล้วนะข้อที่หกสิบครับ เหมือนเดิมครับ x บวกสองเหมือนเดิม ส่วนด้วย x บวกหนึ่งครับ หารเศษเป็นคูณ กับเศษ x บวกสามส่วนหนึ่งบวก x เป็นเศษหนึ่งบวก x ส่วน x บวกสาม เนื่องจาก x บวกหนึ่งกับหนึ่งบวก x นะครับมีค่าเท่ากันเราก็ตัดทอนได้เลย x บวกหนึ่งตัดทอนกับหนึ่งบวก x นะครับ คำตอบข้อนี้จึงตอบ x บวกสองคูณหนึ่งได้ x บวกสองแล้วส่วนด้วยหนึ่งคูณด้วย x บวกสาม ก็ได้ x บวกสามเหมือนเดิมคำตอบข้อนี้จึงตอบช้อยสองถูกต้องครับ ข้อหกสิบตอบช้อยสองต่อไปครับข้อที่หกสิบเอ็ด เตรียมตัวครับหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าข้อที่หกสิบเอ็ดข้อนี้ใช้สูตรผลต่างกำลังสองและการดึงตัวร่วม a กำลังสองลบด้วย ab ส่วนด้วย สอง บี คูณด้วย แปด บี ส่วนด้วย a กำลังสองลบ b กำลังสอง อ่าเราเห็นว่าสองคนนี้มี a ร่วมกันครับ ดึง a ออกมา พจน์แรกเหลือ a พจน์ที่สองเหลือ b เห็นยัง มี a เป็นตัวร่วมดึง a ออกมาพจน์แรกเหลือ a ตัวหนึ่งพจน์ที่สองเหลือ b ต่อไปนะครับด้านล่างเป็น สอง บี เหมือนเดิม คูณด้วยเศษแปดส่วน b ส่วนด้านล่างอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวส่วนเนี่ยนะครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง A ลบ B กับ A ลบ B นี้ตัดทอนกันได้นะครับ A ลบ B ตัดทอนกับ A ลบ B ต่อไปนะครับ B กับ B ตัดทอนกันได้นะครับ B หนึ่ง B B หนึ่ง B ต่อไปนะครับใช้แม่สองนะครับตัดทอนกันได้นะครับสองหนึ่งสอง สองสี่แปด นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่ เอ ส่วนด้วย A บวก B ใช้ไหนครับ คำตอบวันนี้ตอบช้อยสี่ครับถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนเป๊ะแต่มันมีค่าเท่ากันช้อยสี่คือ แปด เอ ส่วนด้วยสองคูณด้วย A บวก B เพราะว่าสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด มันก็จะกลายเป็น สี่ เอ ส่วนด้วย A บวก B หกสิบเอ็ดตอบช้อยสี่ ต่อไปนะครับหกสิบสองครับ หกสิบสองนี้เราจะไม่ค่อยเจอมากในเทอมนี้นะครับแต่เทอมหน้าเราจะเจอ คือเลขเก้าเนี่ยมันคือสามยกกำลังสอง นะครับแล้วด้านล่างเนี่ย h กำลังสองลบ h ลบหกเนี่ยเราไม่เรียนทีจะอธิบายให้ฟัง นะครับ อ่าเดี๋ยวลบข้อหกเจ็ด เอาพร้อม น้องครับ เดี๋ยวขออธิบาย ตรงนี้หนึ่งนะครับหกสองอ่ะก่อนที่จะทำหกสองเรามาดูเฉพาะตัวเศษอันแรกก่อนแล้วก็ตัวส่วนอันแรก น้องครับ จำนวนนี้คิดยังไง เราต้องเปลี่ยนให้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองต้องเปลี่ยนเอง เก้าเนี่ยคือสามยกกำลังสอง เก้าเนี่ยคือสามยกกำลังสอง นี่คือลบกับ h กำลังสอง มันก็จะเข้าสู่สูตรผลต่างกำลังสองที่ว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเรียบร้อยแล้วแสดงว่ามันมีค่าเป็นหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง ปึ๊บ นะต่อไปนะครับน้องไปดูข้างล่าง h กำลังสองลบ h ลบหกน้องครับตัวนี้เดี๋ยวพอเทอมสองเราจะคล่องมาก ตอนนี้เรายังไม่คล่องที แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบสามพจน์ แบบนี้เขาเรียกว่าแบบสามพจน์ เรื่องที่กำลังทำเนี่ยเขาเรียกว่าการแยกกรอบพหุนามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่า เป็นคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของเทอมสอง นะครับหลักการคิดมีดังนี้ครับให้เราคิดว่าอะไรที่มันคูณกันได้ตัวข้างหลัง แต่บวกกันแล้วได้สัมประสิทธิ์ของตัวตรงกลางตรงนี้ไม่เขียนคือหนึ่ง คือเราต้องคิดว่าอะไรคูณกันได้ลบหกบวกกันแล้วได้ลบหนึ่งมันมาจากไหนหรอ มันมาจากการคูณพหุนามด้วยพหุนามนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพอเราคูณกลับเข้าไปมันต้องได้เท่าเดิม น้องครับอะไรคูณกันได้ลบหกบวกกันแล้วได้ลบหนึ่งมันคือลบสามกับบวกสอง น้องอย่าเพิ่งเชื่อพี่นะครับ อย่าอย่าเพิ่งเชื่อนะครับลบสามกับบวกสอง อ่าน้องอย่าเชื่อพี่เมื่อพี่เอามาคูณกันแล้วได้เท่าเดิมลองดูว่าได้เท่าเดิมจริงไหม ดูนะครับ h คูณ h ได้ h กำลังสอง h คูณสองได้ สอง h ลบสามคูณ h ได้ ลบสาม h ลบสามคูณบวกสองได้ลบหก สอง h ลบ สาม h ได้ ลบ h ลบหกเห็นไหมครับ นี่แสดงว่าตัวนี้นะครับ นะตัวนี้นะครับโอ้ข้อนี้ยากใช้ได้นะครับอ่า ยากสำหรับเทอมนี้นะครับเทอมหน้าจะง่ายเลยข้อนี้ อ่าเตรียมตัวนะครับ เก้าลบ h กำลังสอง ส่วนด้วย h กำลังสองลบ h ลบหก คูณด้วย h กำลังสองบวก สอง h ส่วนด้วย h กำลังสอง ปึ๊บ เริ่ม เก้าลบ h ทั้งหมดกำลังสองพี่คิดให้น้องนะนี่ไงนี่ไง เขียนเลยครับสามลบ h คูณกับสามบวก h ส่วนด้วยตัวนี้ครับ h กำลังสองลบ h ลบหกมันจะกลายเป็น h ลบสาม คูณด้วย h บวกสอง อ่าจดครับ คูณด้วย h กำลังสองบวก สอง h อันนี้ก็จะมีสองพจน์สองพจน์นี้มี h เป็นตัวร่วมดึง h ออกมา พจน์แรกก็จะเหลือ h พจน์ที่สองก็จะเหลือสอง ด้านล่างก็จะเหลือ h กำลังสองคือ h คูณ h เอาเบรกแค่นี้ก่อน เบรกแค่นี้ก่อน เบรกแค่นี้ก่อน h ลบสามกับสามลบ h ยังตัดกันไม่ได้นะไม่เหมือนกันนะ แต่น้องสามบวก h กับ h บวกสามมันเท่ากันนะ แต่สามลบ h กับ h ลบสามไม่เท่ากัน น้องครับ h กับ h ตัดกันหมดไป น้องครับ h บวกสองกับ h บวกสองตัดกันหมดไป แค่นี้นะครับน้อง มีสูตรเพิ่มเติมนะครับ J U M จำหน้าลบหลัง เท่ากับลบของหลังลบหน้า นี่ เช่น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 สามลบสองได้หนึ่งเท่ากับลบของสองลบสาม ก็คือเท่ากับลบของลบหนึ่ง เห็นยัง เห็นยังเท่ากันจริง น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนสามลบ h ให้เป็น h ลบสามโดยใช้สูตรนี้ครับหน้าลบหลังเท่ากับลบของหลังลบหน้า อันนี้หมดละ ด้านล่างเหลือ h ลบสาม และเหลือ h h ลบสาม h ลบสามตัดกัน ชำเลืองดูช้อยนะครับคำตอบข้อนี้เนี่ยตอบช้อยสามนะครับลบของสามบวก h ส่วนด้วย h เรียบร้อย ตอบช้อยสาม หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพร้อมครับ m กำลังสองลบ n กำลังสอง ส่วนด้วย m บวก n คูณด้วย m ลบ n ส่วนด้วย m กำลังสองลบสอง mn บวก n กำลังสอง โลโลเอาพร้อมครับ m กำลังสองลบ n กำลังสองนะครับน้องมันจะออกมาเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง เรียนแล้วนะครับ ส่วนผลต่างกำลังสองแล้วส่วนด้วย m บวก n m บวก n เนี่ยเหมือนเดิม นะครับ แล้วคูณด้วย m ลบ n น้องครับ ส่วนตรงนี้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง มันจะมีค่าเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองคือหน้าลบหลังคูณหน้าลบหลัง หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองคือหน้าลบหลังคูณหน้าลบหลัง น้องครับ m บวก n น้องก็เอามาตัดกัน ตัดเลย m ลบ n น้องก็มาตัดกันตัดเลย m ลบ n น้องก็มาตัดกันตัดเลย คำตอบข้อนี้คือหนึ่ง นะครับ อ่าที่เหลือเราไปคิดล่วงหน้ามานะพรุ่งนี้เรียนตามปกติคำตอบข้อนี้สรุปแล้วตอบหนึ่ง นะครับ